หลังจากที่ยิงมาอันนี้ BM 21 RM 70ปืนคกปืนคอปืนใหญ่ยิงกันสนั่นหวั่นไหวปรากฏร่างกายใหม่ออกมากลายเป็นว่าตอนนี้โชว์เขี้ยวเล็บใหม่ครับเป็นขีปนาวุธฟังไม่ผิดนะครับขีปนาวุธพิสัยไกลแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ อืม โอ้โฮ ครับ
ผมจะสรุปรายละเอียดจากกองทัพภาคที่2ท่านบอกเหตุการณ์นี้ตอนแรกฟังก็สยองถ้าหากยิงมาไม่ว่าจะเป็นตรงจังหวัดอุดรมีชัยยิงจากไหนก็แล้วแต่
เออ
มันเลย BM 21เองนะ
มันไกลกว่านั้น
ไกลกว่านั้น
ไกลสุดได้130 กิโลเมตร
โอ้โ
ข้ามจังหวัด
เอาแผนที่มา
ฮ
มาเลยนะ
วัดนะฮะแผนที่ถึงยิงจากอุดรมีชัย
อา
มันจะข้ามจังหวัดชายแดนออกมาไกลถึงเมืองย่าโม
อืม โอ้โฮ
โคราชนครราชสีมาครับ ถ้าหากเป็นแบบนั้นอันตรายแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำไมพูดอย่างเงี้ยอย่าตกใจอย่าเพิ่งแตกตื่นตกใจ
ทำไมอะ เออ
จริงไหม
ยังไม่รู้
ไม่มีใครตอบได้
ครับ
อ๋อเห็นแบบนี้ท่านคิมชอบใช้อ่ะจำได้เวลาเดินสวนทีไรสวนสนามท่านนะ
อ๋อ ไปตรวจ
ไอ้ปืนทรงนี้
เออ
ถ้าเป็นจีนมีเกาหลีเหนือมี
อ๋อ ค่ะ
แต่นี่มีเหรอ
ยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่
ไม่แน่ใจ
เออไม่เคยเห็นมีข้อมูล
แต่เห็นชอบโพสต์อยู่บ่อยๆ
ไม่เคยเห็น
ว่าเขาครอบครองนะ
ทีมงานยุทธศาสตร์ประเทศไทยก็ตรวจสอบไป ทำไมอื้อนะพี่ ไม่เคยเห็นไง
มันทะแม่งๆอ่ะ
เออ
อาวุธนี้ชื่อว่า PH-03
ครับ
ขีปนาวุธพิสัยไกลข่าวจากกองทัพภาคที่2ท่านพูดเองท่านแถลงเองเคยเตือนเอาไว้ขแมจะใช้ถล่มไทยหากอย่าใช้เขาแม่งหากใช้อ่ะ
เออ อืม
จะไกลถึงนครราชสีมา
โอ้โฮ ตกใจนะ
จะไกลถึงเมืองย่าโมโคราช
เออ
ทุกวันนี้ BM 21 40 กิโลเมตร
ครับ
หากเป็น PHL-03 130 กิโลเมตร
โอ้โฮ ต้องเท่าไร 3 เท่าอะ
3 เท่า
3-4 เท่า
คือถ้ามันยิงเป็นแนวโค้งแบบตรงๆนะโค้งตรงมาเนี่ย
เออ
มันมาได้ไกลถึงขนาดนั้นแต่กองทัพภาคที่2ที่พูดไว้เนี่ยไอ้
ครับ
BM 21ในยิงประมาณเนี้ย จังหวัดแถวแถวกาญทรลักษณ์ศรีสะเกษสุรินทร์ก็จะโดนแต่ถ้าหากเป็น130
เออ ครับ
กิโลเมตรมันจะข้ามมาถึงนครราชสีมาแต่กองทัพภาคที่2ซึ่งเป็นคนอธิบาย PHL-03 ไว้
L อืม
ก็อธิบายต่อไปว่าฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจทำไมอ่ะเพราะอย่าเชื่อข่าวลือตอนนี้ข่าวลือที่ทางกองทัพ
เออ
ออกมาเนี่ยข่าวกองทัพเนี่ยเป็นข่าวจริงแต่มันจะมีข่าวลือออกมาว่าเขมรตั้งท่าจะยิง
ครับ
PHL-03 ใส่บ้านเราประเทศไทยกองทัพภาคที่2ท่านก็เลยเตือนเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งแตกตื่นตกใจเพราะสิ่งที่เขาเคลมไว้สิ่งที่เขาเอามาวิ่งให้ประชาชนเขาดูอย่าใช้คำว่ากูอีกเหมือนกัน
เออ อืม
อืม
จริงหรือเปล่า
เออ
ก็ยังตอบไม่ได้แต่หากยิงแล้วไงเราก็มีอะไรวะตอบโต้อากาศยานอะไรประมาณนี้
อาระบบสกัดขีปนาวุธ
ค่ะ
เราก็จะมีแบบนี้เช่นเดียวกันแล้วอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
อืม